Bike is ready and the rider is getting ready to sprint on the track. Let's see if he's looking to record a good time or whether he's just testing out a change of setup.
เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับแชมป์โลกเก้าสมัยครับสำหรับพ่อหมอครับวาเลนติโน รอสซี่ครับหมายเลขสี่สิบหกฮะ ก็วันอาทิตย์นี้ครับตามเวลาประเทศไทยก็หนึ่งทุ่มตรงนะครับ สนามซานมาริโนฮะสนามที่เจ็ดในฤดูกาลปีสองพันยี่สิบนี้นะฮะ กับคะแนนรอสซี่ครับตอนนี้ก็อยู่อันดับเจ็ดนะครับมีทั้งหมดสี่สิบห้าคะแนนนะฮะ ตามหลังนาคากามิ บี เอ็ม เอส อยู่นะครับ สนามนี้ครับรอสซี่จะทำผลงานได้ดีหรือเปล่าครับวันอาทิตย์นี้ครับ เชิญรับชมได้ตามช่องทางต่างๆได้เลยนะครับสำหรับแฟนแฟน MotoGP นะ
All the riders have taken their places on the starting grid.
ไม่รอ ช้าครับเข้าสู่การแข่งขันแล้ว โอ้ โหตัวเต็งของเราครับมาร์ค
Riders are deep in concentration with just a few seconds to go until this San Marino Grand Prix begins.
มาเกตครับฟาบิ โอ ไอโดวีครับ สนามนี้ปีที่แล้วครับก็เป็น มาเกตกับฟาบิโอนะครับ แย่งตำแหน่งกันนะฮะสุดมันแล้วครับสนามนี้ ไปแล้วไฟแดงได้ครับออกตัวช้าไปนิดครับสำหรับลอสซี่ครับ มาเกตฟาบิโอโดวีครับ โค้งแรกครับโอ้โหขึ้นมาเป็นอันดับสองครับตอนนี้ครับ สำหรับออกสตาร์ทอันดับสี่ครับสำหรับลอสซี่ฮะ ฟาบิโอครับโอ้โหเข้าคัสโลล่วงไปครับ โค้งสี่ครับ ฟาบิโอพยายามจะแซงลอสซี่ขึ้นมาครับ sector แรกครับ ลอสซี่ตามหลังมาร์คมาเกสอยู่ ศูนย์จุดหก วิครับ โอ้โหโค้งแปดครับบานไปนิดนึงครับ ฟาบิโอเสียบซ้ายขึ้นมาครับยังไม่ได้ครับลอสซี่แซงขึ้นมาครับ sector ที่สองโอ้โหลอสซี่ครับลงเกียร์ผิดนะเมื่อกี้ฮะ ฟาบิโอแซงแซงฟาบิโอขึ้นได้ป่ะครับ ขึ้นมาเป็นอันดับสองอยู่ครับตอนนี้ลอสซี่ครับ หลุดมานิดนึงครับ sector ที่สามครับ หนึ่งวิครับตามหลังมาร์คมาเกสอยู่ครับตอนนี้ ศุกร์เสาร์ฮะมีการซ้อมนะครับและ qualify ฮะ ลอสซี่อยู่อันดับสองครับตามด้วยฟาบิโออันดับสามครับ เข้าสู่รอบที่สองครับ เป็นมาร์คมาเกสลอสซี่ฟาบิโอฮะฮอนด้ายามาฮ่ายามาฮ่าฮะ รอสซี่เองก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญากับปีโตนัสนะครับ สำหรับปีหน้าว่าจะไปขี่สลับกันขี่กับฟาบิโอนะครับ sector ที่สองโหมาร์คมาเกตระยะห่างยืดออกไปครับ หนึ่งจุดสี่ วิครับ โค้งแปดครับ มาร์คมาเกตแรงจริงฮะ ยังแรงต่อเนื่องนะครับ แต่ฤดูกาลนี้ครับ เราได้เห็นเขาแค่เพียงสนามแรกสนามเดียวนะครับ ในจบการแข่งขันนะฮะ เขาจะกลับมาอีกเมื่อใดก็ยังไม่ทราบนะฮะ หรือว่าวันอาทิตย์นี้ครับจะมาเซอร์ไพรส์แฟนๆของเขาอีก โอ้โห โดนบวกเวลาไป ศูนย์จุดสาม วิครับ โอ้โห ลอซี่ครับ มัวแต่คุยฮะ มาร์คมาเกตนำไปห่างมากเลยครับตอนนี้ครับ โค้งสิบหกครับ โห ค่อนข้างห่างครับ มาร์คมาเกตทำเวลาเร็วสุดนะตอนนี้ครับ ตอนนี้เราต้องตั้งสมาธิครับ แซงมาร์คมาเกตให้ได้ครับ สำหรับแฟนลอสซี่ครับ โอ้โห บวกเวลาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ศูนย์จุดหก วิตอนนี้ครับ โดนบวกเวลาไปครับ วันนี้จะเลือกยางหน้า soft หลัง medium ฮะ ศูนย์จุดหก วิครับท่านผู้ชมครับ จะแซงมาร์คมาเกตได้หรือเปล่าครับ ขวายาวๆฮะ สนามนี้ครับ sector ที่สามครับ ศูนย์จุดเจ็ด วิครับ โอ้โห สไลด์เข้าโค้งครับ โอ้โห ค่อนข้างห่างนะครับ เสียจังหวะครับท่านผู้ชมครับ มาเกตหันมามองครับ ไม่ต้องห่วงฮะเจอแซงแน่ครับรอสซี่บอกฮะ หนึ่งจุดสอง วิครับ โอ้โหดู minimap นะครับโอ้โหค่อนข้างห่างครับรอสซี่มาร์คมาเกตครับ ได้กลุ่มหลังนะครับ ออกโค้งแปดมาครับ รอสซี่ต้องเข้าใกล้มาร์คมาเกตให้มากกว่านี้ครับ โค้งสิบครับขยับเข้ามาครับท่านผู้ชมครับ ยามาฮ่าต้านทานความแรง Honda อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ได้หรือเปล่าครับ ดู sector ที่สามครับ ศูนย์จุดสี่วิครับท่านผู้ชมครับ ไกลเข้ามาครับรอสซี่ครับโอ้โห ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะครับสนามนี้ครับรอสซี่จะ คว้าตำแหน่งแชมป์ให้แฟนๆได้ รับชมกันให้เป็นขวัญตาครับสนามนี้ครับ รอสซี่ครับทำเวลาเร็วสุดแล้วตอนนี้ครับ หนึ่งนาทีสามสิบสองครับ แต่ก็ยังแซงมาร์คมาเกตไม่ได้นะครับ sector ที่สามครับรอสซี่ขี่ได้ดีครับ มาแล้วครับเข้าใกล้เข้ามาเลยท่านผู้ชมครับ sector แรกครับ ศูนย์จุดสาม วิครับออก sector แรกมาครับ มองไม่เห็นฟาบิโอเลยนะครับอยู่อันดับสามครับตอนนี้ครับ ไกลเข้ามาร์คมาเกตมาทุกทีนะครับ โอ้โหใกล้มาแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โห sector ที่สองครับ ศูนย์จุดหนึ่ง วิโอ้โห แซงมาร์คมาเกตขึ้นมาแล้วครับ สุดยอดเลยครับลอสซี่ครับ ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะครับ sector ที่สามครับ ศูนย์จุดสี่ วิครับตอนนี้ครับ ขึ้นมานำมาร์คมาเกตได้สำเร็จนะครับลอสซี่ครับ เข้าสู่รอบที่หกครับ กดเวลาลงมาได้อีกครับสำหรับลอสซี่ครับ หนึ่งนาทีสามสิบเอ็ดจุดเก้าครับ โค้งสี่ครับ โค้งหกครับ sector ที่หนึ่งครับ ศูนย์จุดเจ็ดวิครับ ตามมาร์คมาเกสอยู่ครับ โอ้โห เหมือนสนามนี้แข่งอยู่สองคนนะครับ โอ้โห ไม่เห็นกลุ่มหลังเลยครับท่านผู้ชมครับ แรงจริงครับ รอสซี่ มาร์คมาเกสครับ โอ้โห ลืมทดเกียร์ครับ sector ที่สองครับ ศูนย์จุดหก วิครับ ออกโค้งสิบทางตรงยาวครับ ไหลยาวๆครับ ขวายาวๆครับ ศูนย์จุดเก้า วิครับท่านผู้ชมครับ โค้งสิบหกฮะ แรงจริงครับ รอสซี่ครับ เข้าสู่รอบที่เจ็ดฮะ โค้งนี้ครับ โอ้โห เกือบเอาไม่อยู่ฮะ sector แรกครับ หนึ่งวิครับ อยู่ในรอบที่เจ็ดนะฮะ ออกโค้งแปดมาครับ หนึ่งจุดหนึ่งวิครับ sector ที่สอง โอ้โห หลุด track มาครับ ไม่โดนบวกเวลานะครับ วันอาทิตย์นี้ครับ ใครจะเป็นแชมป์ในสนามนี้ครับ ส่วนสนามนี้ก็มีการแข่งขันสองรอบเหมือนสนามที่แล้วเลยนะครับ ซานมาริโนครับ หรือมิซาโน่นี่เองครับ จะเป็นฟาบิโอหรือเปล่าครับที่จะคว้าแชมป์นะครับสนามนี้ครับ เข้าสู่รอบที่แปดครับ อ้าวชิบหายแล้วงานนี้ครับ ตอนนี้โดนบวกเวลาไปหนึ่งวิครับท่านผู้ชม <laughs> รอสซี่ครับต้องแซงมาร์คมาเกสให้ได้อย่างน้อยหนึ่งวิครับ ยังเหลืออีกหนึ่งรอบการแข่งขันครับ แชมป์นี้ครับเพื่อแฟนๆของเขาเองครับ ต้องทำให้ได้ครับสำหรับรอสซี่ครับ อย่างน้อยต้องหนึ่งวิครับ ศูนย์จุดหนึ่งวิครับ โอ้ยน่าเสียดายครับ จะไม่ยอมมาร์คมาเกสแน่นอนครับ รีบออกโค้งแปดมามามาเกครับแสบซ้ายขึ้นมาครับรอสซี่ไม่ยอมครับ sector ที่สองครับศูนย์จุดสี่วิครับ ออกทางตรงและขวายาวๆครับ เราจะไม่ค่อยพากนะครับเพื่อตั้งสมาธิครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับโอ้โหหลุดมาเยอะเลยครับสำหรับลอสซี่เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดวิครับโอ้โห หลุดมาเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม จะเข้าสู่รอบสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหลอสซี่ครับ ศูนย์จุดห้า วิครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้บีเอครับขึ้นมาเป็นอันดับสามนะครับ ลอสซี่จะขึ้นมาแซงมาร์คมาเกตคืนได้หรือเปล่าครับโอ้โห โค้งสี่ครับ ตอนนี้ลอสซี่ล้วนแล้วครับ ศูนย์จุดเก้า วิครับท่านผู้ชมครับ โค้งแปรครับบานไหมครับโอ้โหยกลึกไปครับลอสซี่จะแซงมาเกตคืนได้หรือเปล่าครับ ศูนย์จุดเก้า วิครับ sector ที่สองครับ บีอาร์เอสมาแล้วครับ เสียจังหวะนะครับเมื่อกี้โค้งนี้ sector ที่สามครับหนึ่งวิครับท่านผู้ชมโอ้โหลอสซี่ครับ จะตกไปเป็นอันดับสามหรืออันดับสองครับ ออกโค้งที่หกครับโอ้โหเข้าสู่เส้นชัยครับ โอ้โหน่าเสียดายครับท่านผู้ชม โอ้โห จะจบอันดับสองแล้วครับสำหรับลอสซี่ฮะ ต้องคอยดูนะครับ
While the riders complete their victory lap and return to the Parc Ferme,
โอ้โห จบอันดับสองจนได้ ครับสำหรับลอสซี่
let's take a look at the final ranking of today's race.
น่าเสียดายครับ หลุดโค้งไปฮะ ก็เป็นทางด้านมาร์คมาเกสลอสซี่และบีอาร์เอสครับฮอนด้ายามาฮ่าทั้งสองทั้งสามเลยฮะโอ้โห สนามนี้ครับจะเห็นว่ายามาฮ่านะ ขี่ดีครับเป็นน่าจะเป็นสนามของยามาฮ่าแน่นอนนะวันอาทิตย์นี้ครับต้องคอยรับชมครับ
There might be a touch of bitterness due to the lack of victory,
เอาครับลอส ซี่ ยังถือว่าโอ
but the second place finish will earn him twenty precious points,
เคนะครับ พลาด ไปโค้ง หลุดโค้งไป
meaning he is still in the running for the next few races.
ครับ เกือบจะชนะมาเกตไปแล้วครับสนามนี้โอ้โห แต่ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมครับชอบวิดีโอวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
We are picking up again live from the track, where the top three riders have just arrived on the podium for the award ceremony. Each Grand Prix makes its own story, but these guys will definitely be ones to keep an eye on in races to come.